วิแมมมอธ ขี่ขี่ยังไงหรอครับมันขี่ยังไงหรอครับทุกคน มันขี่ยังไงหรอครับ กระโดดขึ้นหลังมันใช่ปะ มาแมมมอสมาแล้วเดี๋ยวเรากระโดดขึ้นหลังมันเลยนะ มามาแมมมอสมานี่เร็ว ฮึบ วิ่งขึ้นได้นะ เฮ้ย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 ไหนอะไหนอะขึ้นอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทุกคนครับเครื่องเครื่องบินอันนี้ขี่ได้ไหมครับ อุ้ยของอะไรนะของอะไรนะคนเดียวในโลกนะทุกคนครับเครื่องบินนี้ขี่ยังไงหรอ ขี่ยังไงหรอครับเครื่องบินเนี้ย เนี่ยมันมีเครื่องบินน่ะ มันเปิดประตูไงหรอครับ กดยังไงหรอ ขี่ได้ครับยังไงอ่ะต้องทำไงอ่ะ น้องน้องไอ้นี่ไอ้นี่ขี่ได้ไหมครับ เครื่องบินนี้ขี่ได้ไหม ฮะ กดกดอะไรหรอ อ่านเม้นผมแล้วขี่ได้ใช่หรอน้องโอ้เพอเจอ